ก่อนไม่ได้แล้วจบ
สี่เลย
สอง โอ้ยมืออย่างสวย ชนะแล้วเนี่ย
โม้จังวะ เริ่มก่อน
เอาเลย ปล่อย
เฮ้ย มันต้องโชว์ฐานอย่างเดียวหรือว่าโชว์อะไรก็ได้ใช่ปะ
ใครก็ได้ขอดาร์คเพจไม่ใช่หรอ จริงๆโชว์ใครก็ได้แต่ว่าถ้าไม่โชว์ดาร์คเพจมันก็จะลง อยู่พลังเอาเลย อืม อืม
ไม่ทิ้ง
วันนี้ต้องตัดคลิปลงด้วยเนี่ย
ทิ้งเลย สิบสาม
ปล่อย
ลงข้าง
โอ้แข็งแกร่งมาก
สิบสอง
ไม่ใส่ตีสิบเอ็ดด้วยฮะ ไม่ไม่ค่อยเห็นคนใส่
แล้วแต่จะใส่อะไรก็ใส่ เอากักเกตด้วยฮะ เข้ามา
เอาเลย
เข้าโซนหนึ่งใต้กองหนึ่งครับ
ใช่บังคับเข้าโซ่ด้วย
บังคับด้วย
บังคับด้วย อะไรแต่ไหม
ดักไซด์ดักไซด์
อ๋อ ไปสกิลเขาหนึ่ง อย่างนี้
อันนี้นะ
อืม สไตล์เลย แต่แรกควรเปิดอะไรดี วันนี้นะ ได้ปะเนี่ย
ได้แล้วแต่
ถ้าจำนวนเรียกการแข่งเลสหนึ่งใบอันนี้ก็คือเลสหนึ่งใบใช่ไหมมันก็ได้บวก
มันจะได้จั่วแล้วบวกคีบวกใด
โอเคอยู่แหละ ห้ามกดเป็นคอร์สอ่าตายนะแน่ตายนะเอาเอาเข้าโซเอาเข้าโซใช่
เออ รู้ยังว่าทำไมใส่ รู้ยังทำไมใส่มา
อ๋อรู้แล้วมันเอามาฆ่านี่เอง จริงๆก็ไม่ถ้าไม่ถอยก็รอดแล้วนะ ตายแล้วนะ
ลืมไงลืม
ลง
ลืมไปว่ามัน
สกิล ชี้ห้ามลุกด้วย สกิลแวนเขาเนี่ย ไหน แล้วก็ได้จั่วหนึ่ง
อืม
คิวไป
ถ่ายอันอะถ่ายใช่ปะ
ถ่ายแล้วมั้ง เห็นนั่นแน่ เห็นไหมเห็นสิต้องเห็นอะ ลง ขอห้าพัน
ไม่ได้
มือสิมือห้าใบ
หนึ่งห้า
สี่สองหกสี่ได้สองที
เข้ามา
สแตนพลัง ขีขีพลัง ขีขีพลังสี่ขีไปนั่นน่ะนั่นน่ะ
เออ
<laughs> แตกเลยไง
ฮิวอยู่มือเนี่ยฮิวเนี่ย
แข็งแกร่งมาก